แต่สติเรานี่จะไม่ค่อยห่างสติจะอยู่ในกายตลอดตลอดตลอด ตั้งแต่เป็นฆราวาสนะนี่มันเป็นอย่างนั้น เพราะเราถ้าจะพูดถึงว่า ไอ้ตัวไอ้ พิจารณาความตายนี่ หรือพิจารณากายนี่มันอยู่ในสติปัฏฐานสี่นะ ถ้าจะพูดถึงพิจารณากายพิจารณาเวทนาพิจารณาจิตพิจารณาธรรมนั่นแหละพิจารณากายพิจารณาความตายก็คือพิจารณากาย นั่นแหละเพราะกายนี้มันจะแตกสลายถึงกาลเวลาของมันพิจารณาถึงความแก่ชราภาพก็พิจารณากายเหมือนเดิม แต่มันหากแตกฉานออกไป แต่ใครจะว่ายังไงก็ตามนะ นั่นแหละ ก็เหมือนดูลม ดูลมเข้าลมออกมันก็มีสติรู้อยู่ที่กายเหมือนเดิม นั่นแหละ ลมเข้าออกมันก็อยู่ที่กายมันไม่ได้ไปที่ไหน เพ่งก็เพ่งดูกายอาการ32ก็แห่งกาย มันก็เลยมีสติของมัน หมุนเข้ามาเรื่อยๆรวมเข้ามาเรื่อยๆรวมเข้ามาเรื่อยๆนะหลวงพ่อก็เป็นอย่างนี้นะ นั่นเวลาที่มันถอนนี่ที่ มันเหมือนกับเหวี่ยงทางซ้ายเวลาลงเหวี่ยงทางขวาหมุนทางขวาเวลาถอนถอนทางซ้ายโอ้ยจำได้มั่นเลยไปฆราวาส ร่างนี้ทะลุออกจาก อากาศว่างๆมันไม่ได้เบาเลยนะเวลามันถอนนี่ เวลามันถอนนี่มันแรงแบบเดียวกันกับเวลามันรวม แต่เหวี่ยงคนละข้าง ลิ้วขึ้นมา มาทะลุดินแล้วก็มาทะลุน้ำออกทะลุน้ำขึ้นไปสู่อากาศอยู่ภายในโลก เห็นไหมล่ะเดินจงกรม ไอ้ทะลุตัวนี้ในอากาศในโลกทะลุโลกเหมือนกับมองดูเหมือนกับฟุตบอล มันมีช่องโหว่ตรงกลาง นั่นแหละหมุนเคว้งคว้างอยู่นอกโลกหมุนเคว้งคว้างอยู่นอกโลกหมุนเข้าสู่โลก โอ้ถ้าขาดสติตรงนี้ตายเลยนะเรานี่ไปคงเป็นบ้านนะพอหมุนเข้าสู่โลกปั๊บ นั่นเคว้งคว้างอยู่ในอากาศอยู่ข้างบนนู่นไม่ลงเลย หมุนเคว้งคว้าง ไสยญาติ เวลาไสยญาติลงนี้จะหมุนคว้างเคว้งคว้างเคว้งคว้างอุ้ยมันน่ากลัวนะ มันก็ลูกข่างพูดง่ายอย่างนี้แหละ หมุนช้าบ้างเร็วบ้าง พอได้สักพักก็ลุกขึ้นเดินจงกรม ในอากาศ ดูที่อำนาจจิต สักพักก็นั่งภาวนาแล้วก็ใส่ญาติอยู่อย่างนั้น จนโน่นถึงตี 3จิตค่อยๆจางลงจางลงแต่ไม่ลงมา คือตัวรู้สึกตัวการรู้สึกตัวน่ะ นั่นแหละมันจะหนักขึ้นหนักขึ้นไอ้ตัวนั้นมันก็จะจางลงจางลงจางลง ระหว่างตัวรู้ ที่ตัวบอกว่ารู้สึกตัวที่เป็นตัวเป็นตนมันจะเข้าประสานกันกับตัวนั้น กับตัวละเอียดคือตัวหยาบกับตัวละเอียดจะเข้าประสานกันแต่มันหากประสานกันคือลักษณะ ที่เราดึงสิ่งของออกมา ดึงดาบออกจากฝัก และเวลาที่เอาดาบ หรืออุปกรณ์เข้าไปในฝักมันเข้าไม่มิด มันกลับอยู่ห่างกัน นี่แหละเรื่องของเรื่องมัน มันก็เลยอยู่อย่างนั้นจิตมันก็เลยไม่ถอน โอ้ยเดินไปไหนมาไหนมันก็ลอยไปลอยไปนี่เป็นคารวะ ก็เลยไม่กล้า ที่จะนำเรื่องนั้นออกมาเล่าให้ใครฟังตอนแรก ก็เลยท้อ เพราะคนจะรู้ได้ยังไงใช่ไหมล่ะไอ้คนเราก็รู้นี่ไปวัดวารามนี่ไปทานไปรักษาศีล ไปหัดเดินจงกรมนั่งภาวนา ของเราไม่ได้เป็นอย่างนั้นของเราก็อยากเป็นพระอรหันต์ ต้องการเป็นพระอรหันต์แต่ตรงนั้นมันก็ลงมันก็เชื่อภาพเลยนะตอนนั้น นี่จิตมันก็สอดรู้สอดเห็นที่ตอนนี้นี่ที่ว่าลงหลวงปู่มั่นแบบสุดโต่ง สมัยก่อนนี่ ลึกถึงสมัยพุทธกาล 2,500 กว่าปีนี่ว่ามันไกลนะแต่เมื่อจิตมันรวมใหญ่ เท่านั้นแหละลงหลวงปู่มั่นปั๊บสมัยพุทธกาลที่ 2,500 กว่าปีเหมือนกับวันนี้ ถ้าวันนี้มันก็ยังไกลอีกขณะนี้เดี๋ยวนี้เลย เหมือนกับจิตแนบอยู่ใน 2,500 กว่าปี นั่นน่ะมันก็อยู่ตลอดเนี่ยมันก็อยู่ตลอดเวลาเวลาเวลาเหมือนเราเห็นพระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเนี่ย มันไม่ได้แยกไปไหนเลยอ่ะ นั่นน่ะเรื่องของเรื่องมันตอนแรกก็ ไอ้คิดว่าตัวเองบ้าไอ้ตัวเองฝันหยิกดูหยิกกายหยิกอะไรไม่ได้ฝัน เป็นปกติ นึกว่าฝันกูฝันหรือเปล่าถ้าฝันก็รีบตื่นที่มันไม่ยอมเพราะมันไม่ได้ฝัน เห็นไหมล่ะเพียรพยายามใช้สติอยู่นานนะ ดึงรั้งตัวเองหยิกตัวเองนี่นึกว่าฝัน จึงทราบว่าไม่ได้ฝัน นั่นแหละเรื่องของเรื่องมันนะแล้วเราจะนำเรื่องนี้มาสอนใครล่ะ แต่คนจะรู้ได้เลย เลยไปถามครูบาอาจารย์ที่หลายๆพรรษา 30-40 พรรษาโอ้ย บ่ฮู้เอามาเป็นจังทีเอาบ่เคยภาวนาเอาบ่เคยเห็นอยู่งั้นแหละ เห็นไหมล่ะ บางองค์ท่านก็เคยภาวนาโอ้ย ของเฮาบ่เป็นอย่างนั้นเลยเว้ย ของเฮามันจะค่อยเย็นเข้าเย็นเข้า มันสบายมันเป็นอย่างนั้นอุ้ยอย่างนี้ไม่เคยเห็นหรอก มึงจะเป็นบ้าไหมเนี่ยให้ระวังนะอย่าภาวนาอีกนะว่า นั่นแหละปัญหาช่องทางออกไม่ได้นะ เดี๋ยวมันสอนรู้ตัวเด่นที่ นั่นแหละเขาจะลากใครลงนรกนี่มันเห็นหมดนี่สิเรื่องของเรื่องมัน นั่นคนในหมู่บ้านนั่นคนในใกล้ๆบ้านเขาจะลากลงนรกมันเห็นหมดที่ ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยก็ส่วนมากคนตกนรก หาคนขึ้นสวรรค์ไม่ได้ นั่นน่ะ ตายายก็ไปวัดวาอารามตลอดเราเห็นอยู่นั่นเวลาตายแกทำไมเขาถูกลากลงนรกเราก็คิดว่าเอ๊ะ มันเป็นของ เป็นยังไงมันเป็นความรู้สึกหรือว่าเราเป็นบ้าเองทำนองนั้นมันไม่ใช่ที่ จะมาถึงญาติเราคนสุดท้าย ที่เห็นเขาลากลงนรกโอ้ช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ มันเป็นอย่างนี้เหรอ ทำบุญแต่หลวงพ่อดาตายก็ไปวัดวาอารามอยู่ไปสร้างวัดสร้างอะไรช่วยครูบาอาจารย์อยู่แต่ต้องตกนรก นี่แหละ หรือว่าสิ่งที่เราเห็นนั้นเป็นสิ่งที่แปลกปลอม เริ่มศึกษากับครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็ไม่รู้ สมัยประเทศผาเบศไปเล่นบ้องไฟกันส่วนมากก็เป็นอย่างนั้นแหละ มันก็เลยท้อจนได้พระอาจารย์สุชาตินี่แหละ นี่แหละ แบบนี้พอได้อาจารย์สุชาติก็คุยเรื่องธรรมะที่เรื่องภาคปฏิบัติโอ้เขาบอกเป็นอย่างนี้นะเว้ยของเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นเอาแล้วนะอู้นี่ไม่เคยพบไม่เคยเห็นเว้ย เฮ้ยไม่ให้มีสตินะหัดนะฝึกสติฝึกสติ ไม่งั้นเอามันไม่อยู่นะเอามันไม่ลงนะท่านว่างั้น เราก็ฝึกสติตลอดนี่เราไม่ได้ว่าห่างห่างนี่เพราะเราก็ระวังอยู่ตลอดเนี่ย แต่ธรรมดาเมื่อสติมันยังไม่ถึงที่ถึงฐานของมันมันก็ย่อมที่จะเป็นเผลอเลอบ้าง เดี๋ยวต้องเข้าใจอย่างนี้ นั่นพอจากนั้นพอ ไปถามไปกราบท่านพระอาจารย์สุชาติปุ๊บปั๊บก็เริ่มเลยตอนนี้ เริ่มฝึกสติให้มากที่สุดยืนเดินนั่งนอนพูดคิดเต็มทำเพราะไอ้ตัวนี้มันไม่ยอมลงมันไม่ยอมออกไงมันจะอยู่อย่างนั้นตลอดตลอดตลอดยิ่งฝึกสติยิ่งสมาธิตัวนี้แรงขึ้นแรงขึ้นแรงขึ้นนั่นเห็นไหมล่ะยิ่งการตรวจรู้สอดเห็นมากขึ้นมากขึ้นใครจะไปสวรรค์เทวดาเป็นหน้าตายังไงเห็น ไปทั้งหมดเลย นิพพิทาความเบื่อหน่าย ไม่อยากจะอยู่ทางโลกอีก ทำไปก็เท่านั้น มีเงินมีทองก็เท่านั้นเอาไปไม่ได้ มาก็ไม่มีอะไรอะไรมาไปก็ไม่มีอะไรไป แล้วยึดอะไร นี่สอนตัวเองตัวนี้นะ เมื่อสอนตัวเอง มันก็เลยได้ดี อย่างเวลาที่มาสอนคนอื่นนี่ก็เลยท้อนั่นแหละ สอนตัวเองดีกว่า แต่สอนคนอื่นนี่โอ้สอนลำบากที่สุด มิน่าพระพุทธเจ้าจึงพระองค์จึงทรงท้อพระทัยไม่คิดที่จะสอนใครอีกอ๋อ มันจะสอนใครแล้วก็สิ่งที่รู้ที่นี่มันเหนือโลกเหนือสงสารเนี่ย และโลกเขาจะรับได้เหรอนี่แหละ ขนาดนี่นะขนาดเราแค่นี้ เท่ากับเม็ดหินเม็ดทรายหรือว่าธุลีติดฝ่าเท้าพระพุทธเจ้าเนี่ยเราก็ยังมหัศจรรย์จนประมาณไม่ได้แล้วพระพุทธเจ้าที่สร้างบารมี30 ทัศจะระดับไหนนั่นเรื่องของเรื่องมัน เราก็เลย โอ้ท้อนี่ทำไมตั้งแต่เป็นฆราวาส ท้อ ไม่อยากจะยุ่งกับใคร นี่แหละช่วงเย็นมาก็เข้าป่าทำอาหารให้พ่อแม่ก็เข้าป่าเข้าป่าตลอดตลอดมีความสุขเตรียมตัวออกบรรพชาทันทีทันที นี่น่ะหวังมรรคหวังผลหวังหลุดหวังผลปรารถนาจริงเดียวก็คืออรหันต์ ไม่มีคำว่าปรารถนาจริงนั่นจริงนี้เลยนะ ร่างกายนี้ถ้าแลกได้ ก็คืออรหันตผล ทานร่างกาย ให้กับสัตว์เดรัจฉาน ก็ปรารถนาเป็นพระอรหันต์ ไม่ใช่ว่าธรรมดานะถ้าเดินไปนี้งูกัดตายงูเห่ากัดตาย หรือไอ้งูเหลือมใหญ่ ไอ้ที่ตรงนั้นจะมีงูเหลือมใหญ่แล้วจะมีงูเห่าเยอะนะแถวบ้านนั่นนะ ถ้างูเห่ากัดตาย เราก็จะสาธุกับงูเห่า ถ้ามันแลกกันได้อย่างนั้นเราต้องการเป็นพระอรหันต์ เห็นไหมล่ะ เอาชีวิตแลกเป็นขั้นปรมัตถ์นะ ไม่ได้คิดว่าไปห่วงหาอะไรอาวรณ์กับไอ้ร่างกายตัวนี้เลยนะมันจะไม่มีเลยนะนี่ถึงขั้นเข้มข้นในช่วงที่เป็นฆราวาส เมื่อจิตมันรวมใหญ่แล้วเป็นอย่างนั้น ดูต้นไม้ต้นอะไรมันภาพขาวดำนี่แหละไม่มีสีสันใดๆบ้านช่องห้องหอที่แตกตกแต่งอย่างดีทาสีสง่างามเหมือนกับ บ้านร้าง เนี่ยมองเห็น ไอ้บ้านเรือนที่บอกว่าสง่างามเหมือนบ้านร้างเหมือนกับโลงศพ มันจะอยู่ทางโลกได้ไงล่ะโอ้ที่มองไปที่ไหนนี่มันสลดหดหู่ไปหมดนะช่วงที่จิตมันรวมใหญ่นะ ไม่เคยเห็นกามราคะดับเพิบเลยไม่มีเชื้อไม่มีการอะไรหลงเหลือขึ้นเลย ศิลาทับหญ้าก็จริงแต่เป็นศิลาใหญ่ไง ไม่เคยเห็นไง โอ้นั่นแหละจึงไม่สามารถอยู่ทางโลกได้จึงออกบรรพชา ขนาดนั้นนะ ขนาดบรรพชาแล้วมันยังเป็นเปรตเป็นผีภายในใจมันยังส่งผลยังชัดมันอีกเพราะอาศัยอำนาจภาวนาเหมือนศิลาใหญ่ทับหญ้าตัวนี้ ก็ลองคิดดูสิศิลา ใหญ่ทับหญ้าตั้งแต่ ดูนะ3 ปี 4 ปี 5 ปี 6 ปี 7 ปี ถ้าจะว่า ศิลาทับหญ้านี่6 7 7 6 ปี 7 ปีนู่นนะศิลาทับหญ้า ของเรานี่ โอ้มันออกได้นี่เวลามันจะออกได้นี่เหมือนกับทำลายศิลาเหมือนกับทำลายหญ้า ทำนองนั้นแหละ ที่มันออกใหม่ๆนะมันก็ทำลายศิลาก้อนใหญ่ หญ้าที่ถูกศิลาทับก็ถูกถอนรากถอนโคนทำนองนี้แหละ นั่นแหละ ไม่ได้เกี่ยวกันเลยตอนนี้นะต่างอันต่างจริงต่างอันต่างอยู่ถ้าได้ทำลายศิลาตัวนั้น ถ้าบอกว่าการทำลายศิลานี้จะทำยังไงจิตต้องดับทั้งโลก ถ้ามันไม่ดับทั้งโลกนี่มันก็ทำลายศิลาไม่ได้อุ้ยใครจะไปไอ้เนี่ยใครจะไปพบไปเห็นอย่างนั้นใช่ไหมล่ะ นั่นแหละถ้าบอกว่าถ้าพูดถึงอุปมาอุปไมยนะ เหมือนศิลาใหญ่ ในเวลาที่มันดับทั้งโลกเหมือนกับทำลายศิลา แต่ครูบาอาจารย์รูปหนึ่งที่ท่านพูดให้ฟังท่านบอกว่ามันไม่เป็นการทำลายศิลาหรอก มันเป็นภูเขาเลยตอนนี้ <laughs> ว่าอย่างนี้นะมันเป็นภูเขาทับแผ่นดินเลย มันไม่ใช่ว่าทำลายศิลานะ ถ้าจะพูดตามความเป็นจริงนี่มันเป็นภูเขาใหญ่ นี่แหละ เพราะเราพูดถึงเวลามันรวมแต่ละครั้งแต่ละครั้งเนี่ยมันเหมือนกับ ท่อนศิลาใหญ่พุ่งทะลุดินทะลุฟ้า แผ่นดินกระจัดกระจาย ท่านก็เลยว่ามันไม่ใช่เป็นการทำลายศิลา แต่มันเป็นภูเขาทับหญ้าเลยด้วย <laughs> ท่านปากใช่ไหมเราก็ฟังว่าเห็นรูปจากนั่นแหละ นั่นท่านอยู่นครสวรรค์เราคุยกันในเรื่องนี้แหละ ท่านเป็นไงไม่ทราบตัวนี้นะโอ้ท่านก็ภาวนานะ ท่านก็เพียงท่านไม่เคยเห็นหรอกแต่ท่านอุปมาหมายของท่าน เรา ก็ไม่คิดว่าเรื่องนี้จะสามารถเอาออกมาเล่าให้ใครฟังได้เพราะมันเป็นเรื่องอจินไตยเหลือวิสัยสัตว์โลกนี่แหละหลวงปู่จึงท้อ จึงตั้งใจที่อยู่ป่าอยู่เขารูปเดียวจนตายจนตายแต่ผลสุดท้าย ผีบากกรรมส่งผลก็ออกมางี้